สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Random Movie เรื่องราวในวันนี้ ภาคต่อของจักรวาล The Conjuring เรียงตามลำดับช่วงเวลา การปราบปีศาจร้ายด้วยวิธีการไล่วิญญาณนั้น ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้ ต้องได้รับอนุญาตจากโบสถ์ซะก่อน และในภาคนี้ เอ็ดและลอเรนวอร์เรนจึงต้องหาหลักฐานที่ปีศาจได้เข้าครอบงำครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวและอยู่กับลูกอีกสี่คน แต่ปีศาจก็ไม่ได้เปิดเผยตัวออกมาง่ายๆ พวกเขาจะหาหลักฐานเพื่อทำพิธีไล่ผีได้หรือไม่ มารับฟังกันเถอะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เมืองอมิตี้วิลล์ นิวยอร์ก ครอบครัวลัดหนีออกจากบ้านเพราะมีผีสิง ทางโบสถ์ติดต่อครอบครัววอลเลนมาเพื่อให้ตรวจสอบความผิดปกติของบ้านที่ครอบครัวลัดอาศัยอยู่ เอ็ดและลอเรนวอลเลน พระเอกและนางเอก พวกเขาเข้ามาที่บ้านครอบครัวลัดพร้อมกับดรูผู้ช่วยปราบผี ลอเรนเริ่มใช้นิมิตของเธอเพื่อมองดูเหตุการณ์และความผิดปกติ เธอพยายามตามหาความจริง รอนนี่เดฟิโอ เขาเป็นหนึ่งในครอบครัวก่อนหน้าที่ครอบครัวลัดจะเข้ามาอยู่ รอนนี่ได้สังหารครอบครัวของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม และในชั้นศาล รอนนี่อ้างว่าเขานั้นโดนบงการจิตใจจากปีศาจ นางเอกถอดจิตของเธอออกไปจากร่าง เธอเดินไปสำรวจภายในบ้าน เมื่อขึ้นไปชั้นบนของบ้าน เธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างผู้ชายอีกคนที่มีรอยแผลกลางลำตัว นางเอกทำท่ายิงปืนใส่ผู้หญิงคนนั้น และเมื่อเธอเดินออกมาผ่านกระจกกลับกลายเป็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่ถือปืนลูกซอง หรือว่าลอนนี่ที่เป็นผู้ก่อเหตุเพื่อยิงคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น เขายิงไปทั้งหมดห้าศพ สิ่งที่นางเอกทำนั้นเหมือนกับว่าเธอนิมิตว่าตัวเองเป็นลอนนี่และทำสิ่งต่างๆตามท่าทางของเขาเลย เมื่อนางเอกรับรู้ เธอก็รู้สึกเศร้าเสียใจมากที่ลอนนี่ทำแบบนั้น พระเอกพยายามเรียกให้เธอตื่นจากนิมิตของเธอ แต่นางเอกยังคงต้องการตามหาความจริงที่เกิดขึ้นในนิมิตนั้น มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังนำทางเธอไปเพื่อพบกับความจริง นางเอกตามวิญญาณเด็กชายคนนั้นลงไปใต้ดิน เมื่อลงไปถึงเธอก็พบว่าวิญญาณที่ตายทั้งหมดมองไปในทิศทางเดียวกัน พวกนั้นมองไปที่กระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงนั้น นางเอกจึงเปิดผ้าคลุมกระจกออก แล้วเธอก็เห็นปีศาจแม่ชีที่หวังจะทำร้ายเธอ และพอมองไปในความมืด เธอก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งถูกทำร้ายจากพลังงานชั่วร้าย นั่นทำให้นางเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับกรีดร้อง เธอบอกกับพระเอกว่าเรื่องราวในครั้งนี้เจอพลังงานชั่วร้ายมากที่สุด เท่าที่เธอและเขาเคยเจอมาที่ประเทศอังกฤษหมู่บ้านเล็กๆในเมืองเอนฟิลด์เด็กๆบ้านฮอสสัน เจเน็ต มาร์กาเร็ต บิลลี่ และจอนนี่ เรียนที่โรงเรียนเดียวกัน แล้วทุกคนก็กลับบ้านพร้อมๆกัน เพ็กกี้กำลังโทรศัพท์ต่อรองกับใครบางคน เรื่องค่าเช่าบ้านของเธอ เธอบอกกับปลายสายว่าสามีของเธอไม่ได้จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกมานานสามเดือนแล้ว เมื่อลูกๆเธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็เริ่มโวยวายกับเจเน็ต เรื่องที่เจเน็ตแอบสูบบุหรี่ที่โรงเรียนกับคาเมล่า ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะเพ็กกี้อารมณ์เสีย เพราะว่าเธอนั้นไม่มีเงินใช้เพื่อดูแลบ้านและลูกๆของเธอเลย แถมสามีเก่าของเธอก็ยังไม่รับผิดชอบซะอีก ตอนนี้เธอหนักใจเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป เธอจึงพยายามดูแลลูกๆให้ดีที่สุด เจเน็ตกับมาร์กาเร็ตเล่นของเล่นที่เหมือนกับผีถ้วยแก้ว ซึ่งมีลักษณะเป็นกระดานตัวอักษร แต่หลักการเหมือนกันคือการเชิญวิญญาณหรือผีมาตอบคำถามของพวกเธอ เมื่อลองเล่นก็ไม่มีการตอบสนองใดๆ จากวิญญาณหรือผี กลางดึกคืนนั้นเจเน็ตที่นอนอยู่รู้สึกตัวขึ้นมาและพบว่าเธอไม่ได้นอนอยู่บนเตียงเธอนอนอยู่ที่ชั้นล่างบนพื้นหน้าทีวีทางด้านของมาร์กาเร็ตก็ได้ยินเสียงเคาะประตูที่ดังมากเธอออกไปดูตอนแรกก็ไม่เจอใครไม่นานเจเน็ตก็เดินขึ้นมาจากด้านล่างมาร์กาเร็ตคิดว่าเจเน็ตเป็นคนที่เคาะประตูแรงๆนั่นแต่ที่จริงแล้วไม่น่าจะใช่เจเน็ตเพ็กกี้ฮอตสันกับเพ็กกี้นอตติงแฮมทั้งสองคนชื่อเหมือนกันและเป็นเพื่อนกันพวกเธอปรับทุกข์กันเรื่องครอบครัวถึงจะยากลำบากแต่พวกเธอก็ต้องสู้ชีวิตต่อไปพระเอกและนางเอกมาออกรายการทีวีแต่ในรายการนั้นก็มีนักวิชาการมาโต้แย้งกับเขาและเธอผู้คนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อเรื่องลึกลับเรื่องผีเรื่องปีศาจถ้าพวกเขาไม่ได้เจอกับตัวเองและพระเอกก็ต้องอารมณ์เสียทุกๆครั้งที่ต้องเถียงกับคนพวกนี้แต่นางเอกก็พยายามปลอบใจเขาตกดึกคืนหนึ่งที่บ้านฮอตสันบิลลี่ตื่นขึ้นมากลางดึกเขาลงมากินน้ำที่ห้องครัวด้านล่างเขาสังเกตด้านนอกบ้านและพบว่าชิงช้ากำลังแกว่งอยู่และมันแกว่งแค่อันเดียวถ้ามีลมพัดชิงช้าก็น่าจะแกว่งทั้งสองอันแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจเน็ตเธอนั้นฝันร้ายและอยู่ๆเธอก็ตื่นขึ้นมาคุยกับใครสักคนมาการเล็ตที่ได้ยินเสียงก็ตื่นขึ้นมาเช่นกันและสงสัยว่าน้องสาวของเธอนั้นคุยอยู่กับใครเพราะเธอมองไม่เห็นเลยเธอจึงเดินไปดูและพบว่าเจเน็ตคุยคนเดียวแต่ทำเสียงเป็นเหมือนสองคนคุยกันมาการเล็ตจึงพาน้องนอนและเมื่อเธอกลับมานอนเจเน็ตก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็โวยวายจนทำให้มาการเล็ตตกใจหรือว่ามีวิญญาณร้ายจะสิงสู่ในบ้านหลังนี้เธอจึงต้องเปิดไฟนอนทั้งคืนเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันทำให้เธอเริ่มกลัวบิลลี่กลับขึ้นมานอนเช่นกันเขาเห็นรถของเล่นขวางทางเขาจึงเข็นมันกลับไปไว้ในเต็นท์แคมปิ้งที่อยู่ในบ้านพอเขาจะเข้านอนรถของเล่นคันนั้นก็วิ่งมาหาบิลลี่ได้เองบิลลี่จึงเอารถเข็นกลับไปไว้ในเต็นท์แคมปิ้งอีกครั้งไม่นานรถคันนั้นก็ถูกเข็นวิ่งออกมาพร้อมกับเสียงคล้ายผู้ชายที่ร้องตะโกนบิลลี่ตกใจมากเขารีบวิ่งไปหาแม่ของเขาและบอกว่ามีคนอยู่ในบ้านเมื่อเพ็กกี้ออกมาดูเธอก็พบว่าไม่มีใครในตอนนั้นทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงอะไรที่อยู่ด้านล่างเธอจึงให้บิลลี่เข้าไปนอนก่อนและเธอจะลงไปดูเองเมื่อลงมาดูก็พบว่าเจเน็ตละเมอลงมานั่งที่เก้าอี้โยกด้านล่างอีกแล้วเพ็กกี้จึงปลุกลูกสาวของเธอเจเน็ตบอกกับแม่ว่าเธอละเมอลงมาข้างล่างสองครั้งแล้วในคืนนี้เพ็กกี้ยังไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่าลูกของเธอป่วยจึงให้เจเน็ตหยุดเรียนเพื่อพักผ่อนเจเน็ตหยุดเรียนและอยู่บ้านเพียงลำพังเธอนั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟาแม่ของเธอโทรมาเช็คว่าเธอนั้นยังสบายดีอยู่หรือไม่เมื่อเธอไปรับโทรศัพท์กลับพบว่ารีโมททีวีมาวางอยู่ตรงเก้าอี้โยกตัวนั้นจะเป็นไปได้อย่างไรเมื่อกี้มันยังวางไว้อยู่ข้างๆเธอเธอจึงบอกให้แม่สบายใจและวางสายโทรศัพท์ไปในตอนนั้นเองทีวีก็เปลี่ยนช่องเองและเจเน็ตก็เห็นชายแก่คนหนึ่งมาหลอกหลอนเธอเขาบอกกับเธอว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเขาแล้วเจเน็ตก็กลัวผีจนหมดสติไปพระเอกตื่นขึ้นมาวาดภาพปีศาจแม่ชีตั้งแต่เช้าตัวเขานั้นไม่รู้หรอกว่านี่เป็นปีศาจหรืออะไรแต่ภาพที่เขาวาดออกมานั้นมันติดอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลาเขาจึงมาวาดภาพเพื่อจะช่วยให้อาการดีขึ้นได้นางเอกรู้ได้ทันทีเพราะเธอเคยเห็นปีศาจแม่ชีมาแล้วเธอบอกกับพระเอกว่าอาจจะต้องหยุดรับงานไล่ผีหรือทำเรื่องราวที่ต้องสัมผัสกับวิญญาณร้ายไปสักพักเพราะเธอรู้สึกว่าถ้าเขาและเธอยังทำมันต่อไป อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับครอบครัวแน่ๆ เจเน็ตเธอผูกเชือกมัดตัวเองไว้กับเตียงเพื่อป้องกันการเดินละเมอตอนกลางดึกแล้วตอนกลางคืนก็มาถึงเจเน็ตสะดุ้งตื่นเพราะเชือกที่ผูกแขนเธอนั้นกระตุกให้เธอรู้สึกหรือว่าเธอกำลังจะละเมอเดินไปอีกครั้งตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูอย่างแรงเจเน็ตตกใจมากเธอหวังให้เป็นแม่หรือใครก็ตามที่ไม่ใช่ผีชายแก่ในตอนกลางวันเธอจึงเดินลงไปดูด้านล่างและพบว่าโซฟาตัวนั้นมันโยกเองได้ทั้งๆที่ไม่มีใครนั่งอยู่เธอจึงรีบกลับขึ้นมาและนอนและเอาเก้าอี้ไปดันประตูเอาไว้ไม่นานเก้าอี้นั่นก็กลับมาที่เดิมและประตูก็เปิดออกถึงเธอจะหวังไม่ให้เจออะไรแต่วิญญาณก็กระชากผ้าห่มเธอออกไปและกัดเธอมาร์กาเร็ตตื่นขึ้นมาเพราะตกใจเสียงของเจเน็ตเธอยังไม่ทันจะได้ถามอะไรกับเจเน็ตเลยเตียงของเจเน็ตกับมาร์กาเร็ตก็สั่นอย่างรุนแรงพวกเธอตกใจกลัวร้องกรี๊ดลั่นบ้านและวิ่งหนีไปหาแม่ของเธอเพ็กกี้คิดว่าพวกเธอคงแกล้งหลอกกันเองแต่ไม่นานตู้ในห้องนั้นก็เลื่อนไปได้เองและกระแทกกับประตูตอนนี้เพ็กกี้เห็นกับตาตัวเองแล้วเธอคิดว่าต้องมีผีแน่ๆเธอจึงพาลูกๆไปขอความช่วยเหลือจากบ้านเพ็กกี้ที่เป็นเพื่อนบ้านของเธอวิกสามีของเพ็กกี้อีกคนไปสำรวจที่บ้านฮอตสันแต่เขาไม่เจออะไรเลยจึงโทรเรียกตำรวจมาเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยในตอนนั้นหมาของบ้านนอตติงแฮมก็อยากจะออกจากบ้านมันน่าจะรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่บ้านฮอตสันเมื่อตำรวจตรวจสอบไปสักพักก็ได้ยินเสียงดังมาจากในกำแพงเสียงดังขนาดนี้คงไม่ใช่แมวหรือหนูอย่างแน่นอนและพวกเขาก็เจอกับตาของตัวเองเก้าอี้ในบ้านหลังนั้นเลื่อนไปได้ด้วยตัวของมันเองเมื่อได้เห็นกับตาพวกเขาก็ได้ข้อสรุปตำรวจทั้งสองคนจะขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้หากเพ็กกี้ต้องการพยานตำรวจก็จะเป็นพยานให้เธอเพราะว่าเรื่องนี้มันเกินกว่าที่ตำรวจจะสามารถช่วยได้ตำรวจหญิงบอกว่าเธอจะขอให้บาทหลวงที่โบสถ์นั้นมาช่วยอีกแรงส่วนครอบครัวฮอตสันก็ต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนละกันจูดี้กับนางเอกพวกเธอรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในบ้านของพวกเธอเมื่อเดินออกไปที่ทางเดินก็พบว่าผีแม่ชีอยู่ในบ้านของพวกเธอแล้วนางเอกจึงเดินตามปีศาจแม่ชีไปแต่ว่าไม่พบใครมีแต่ภาพปีศาจแม่ชีที่พระเอกวาดแขวนอยู่ในห้องทำงานเธอเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรไม่ปกติแล้วและอยู่ๆก็มีเงาของปีศาจแม่ชีเดินเข้าไปสิงในรูปนั่นมันมีชีวิตและพุ่งเข้าทำร้ายเธอทันทีนางเอกเริ่มชินกับการได้เจอกับปีศาจเธอถามมันถึงสิ่งที่มันต้องการและสิ่งที่ปีศาจต้องการก็คือชีวิตของพระเอกแล้วเธอก็ตื่นจากนิมิตของเธอซึ่งนิมิตของเธอนั้นไม่เคยพลาดเลยเรื่องราวของบ้านฮอตสันนั้นเป็นข่าวไปทั่วต่างคนก็ต่างออกความเห็นในมุมมองของตัวเองนักข่าวมาสัมภาษณ์เจเน็ตและมาร์กาเร็ตพวกเขาพยายามสื่อสารกับวิญญาณในตอนที่สัมภาษณ์อยู่นั้นเจเน็ตก็ดูอาการแปลกไปแล้วเจเน็ตก็พูดออกมาแต่ว่ามันไม่ใช่เสียงของเธอมันเป็นเสียงของชายแก่อยากให้ทุกคนออกไปจากบ้านหลังนี้ดรโกรสที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมที่ชอบเรื่องลึกลับเขาเป็นหนึ่งในคนที่มาสัมภาษณ์เขาพยายามถามชื่อของวิญญาณตนนั้นซึ่งชื่อของวิญญาณผู้ชายแก่นั้นก็คือบิลวินคินวิญญาณชายแก่เล่าเรื่องราวให้ฟังและเขาบอกว่าเขานอนตายอยู่ที่โซฟาเก้าอี้โยกตัวนั้นที่มาหลอกหลอนคนในบ้านหลังนี้ก็เพราะความสะใจล้วนๆแล้วผีชายแก่ก็ออกจากร่างเจเน็ตไปทุกคนในบ้านมานอนรวมกันอยู่ที่บ้านตระกูลนอตติงแฮมบิลลี่ตื่นขึ้นมากลางดึกและได้ยินเสียงกระดิ่งเขาคิดว่าเป็นบารอนหมาของบ้านหลังนี้ที่ต้องการจะออกจากบ้านเขาจึงเดินไปเปิดประตูหลังบ้านให้แต่บารอนหมาที่น่ารักกลับกลายเปลี่ยนร่างเป็นปีศาจตัวตลกและวิ่งไล่ทำร้ายบิลลี่เขาโวยวายวิ่งไปหาแม่ทุกคนในบ้านแตกตื่นรวมถึงเพ็กกี้และวิกปีศาจเริ่มเปิดเผยตัวมันไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวตอนนี้ปีศาจสิงอยู่ในร่างของเจเน็ตมันเกือบใช้พลังชั่วร้ายของมันทำร้ายคนในบ้านเมื่อวิญญาณออกจากร่างเจเน็ตเธอก็หมดสติไป สถานการณ์ในตอนนี้เริ่มแย่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนวิญญาณร้ายหรือผีก็จะตามไปได้ทุกที่พวกเขาจึงต้องขอร้องให้ใครสักคนมาช่วยบาทหลวงกอร์ดอนมาขอให้พระเอกกับนางเอกช่วยแต่เธอเห็นนิมิตว่าพระเอกตายเธอจึงไม่อยากจะช่วยใครหรือเกี่ยวข้องกับผีร้ายในช่วงนี้แต่พระเอกอยากจะช่วยครอบครัวฮอตสันที่กำลังเดือดร้อนนางเอกขอแค่ไปสังเกตการและส่งต่อให้โบสถ์จัดการต่อแค่เพียงเท่านั้นเธอไม่อยากให้เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยตรงแล้วเขากับเธอก็ออกเดินทางไปที่ลอนดอนประเทศอังกฤษดรโกลสมาต้อนรับพระเอกและนางเอกเขาพาไปที่บ้านฮอตสันเลยทันทีเมื่อไปถึงสถานที่จริงนางเอกก็สัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายเพกกี้พาพระเอกและนางเอกเข้าไปในบ้านของเธอตอนนี้เธออยู่กับเจเน็ตสองคนในห้องที่เป็นศูนย์กลางของวิญญาณนั้นเพื่อนบ้านช่วยกันบริจาคไม้กางเขนมาให้และติดไว้อยู่เต็มผนังห้องแต่ว่ามันไม่เป็นผลเพราะเธอยังได้ยินเสียงของวิญญาณร้ายดังออกมาจากห้องนั้นอยู่ทุกๆคืนนางเอกมาคุยกับเจเน็ตที่หลังบ้านเธอนั่งอยู่ที่ชิงช้าเพียงลำพังเธอพยายามบอกให้เจเน็ตเปิดใจและอย่าเพิ่งท้อกับสิ่งที่เกิดขึ้นสถานการณ์ตอนนี้มันแย่มากสำหรับเจเน็ตเมื่อเธอรู้สึกแย่และท้อแท้ปีศาจก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนางเอกขอให้เจเน็ตนั้นเข้มแข็งเอาไว้ทุกคนพร้อมจะช่วยเหลือเธอให้ผ่านเรื่องราวแย่ๆไปได้ปีศาจก็สามารถส่งเสียงผ่านเจเน็ตได้และตอนนี้มันกำลังบอกกับเจเน็ตว่ามันต้องการจะทำร้ายนางเอกพวกเขาจึงต้องเริ่มหาหลักฐานไปยืนยันกับโบสถ์ว่าเจเน็ตไม่ได้ดัดเสียงเองหรือแค่แกล้งทำเรื่องราวเหล่านี้พวกเขาพยายามจะสื่อสารกับผีชายแก่โดยผ่านร่างของเจเน็ตพวกเขาให้เธอนั่งที่โซฟาเก้าอี้โยกตัวนั้นพร้อมกับอมน้ำเอาไว้เพื่อที่เจเน็ตจะปลอมแปลงเสียงไม่ได้และแล้ววิญญาณของชายแก่ก็เข้าร่างเธอเขาถามถึงครอบครัวของเขาแต่พระเอกบอกว่าทุกคนในครอบครัวของเขานั้นตายไปหมดแล้วถึงผีชายแก่จะรักบ้านแห่งนี้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ที่อยู่ของเขาอีกต่อไปเพราะว่าอยู่คนละโลกกันพระเอกอยากให้ผีชายแก่ไปที่ชอบที่ชอบเพื่อเขาจะได้ไปสวรรค์แต่ผีชายแก่ไม่เชื่อว่าสวรรค์มีอยู่จริงพระเอกใช้ไม้กางเขนเพื่อไล่ผีชายแก่ออกไปแล้วการสนทนาก็จบลงผีชายแก่ออกจากร่างของเจเน็ตเธอยังอมน้ำเอาไว้อยู่สิ่งที่พวกเขาได้ยินนั้นเป็นเสียงของผีชายแก่จริงๆพระเอกและนางเอกนอนที่บ้านฮอตสันเจเน็ตนอนกับแม่ของเธอก่อนจะนอนเธอบอกแม่ว่าเธอไม่ได้สูบบุหรี่จริงๆแค่เธออยากดูเท่ต่อหน้าเพื่อนของเธอเท่านั้นและเพ็กกี้ก็เชื่อลูกของเธอตอนดึกคืนนั้นเจเน็ตรู้สึกตัวขึ้นมาแต่น่าแปลกตัวของเธอนั้นนอนตัวติดกับเพดานเธอเห็นบิลผีชายแก่เขานั่งอยู่ที่โซฟาตัวเดิมแล้วก็เริ่มเดินไปบนบ้านเจเน็ตถูกดึงกลับขึ้นไปชั้นสองแต่เธอเข้าไปอยู่ในห้องที่เป็นศูนย์กลางของวิญญาณที่เต็มไปด้วยไม้กางเขนแล้วไม้กางเขนที่แขวนอยู่บนผนังในห้องนั้นก็เริ่มหมุนกลับด้านปีศาจมันไม่กลัวความศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์เลยและมันกำลังท้าทายศรัทธาของผู้คนเจเน็ตกลัวมากๆเธอมาอยู่ในห้องนี้ได้อย่างไรแล้วผีชายแก่ก็พุ่งออกมาจากกำแพงเขากำลังจะทำร้ายเธอเพ็กกี้ได้ยินเสียงลูกจึงรีบไปที่ห้องนั้นทันทีแต่ว่ามีโซ่กับกุญแจล็อกเอาไว้เจเน็ตพยายามออกมาจากห้องเธอเปิดประตูได้เพียงนิดเดียวซึ่งทำให้เพ็กกี้เห็นผีชายแก่ที่อยู่ในห้องกับเธอตอนนี้เธอต้องรีบเข้าไปในห้องเพื่อช่วยลูกเธอให้ได้พระเอกกับนางเอกก็รีบเอากุญแจมาเปิดและเข้าไปช่วยเจเน็ตได้ทันเวลาพอดีแต่ไม้กางเขนก็กลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนว่าปีศาจต้องการจะปกปิดร่องรอยของตัวเองดรโกลสกับแอนนิต้ายังคงถกเถียงกันในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ดรโกรสนำหลักฐานทั้งหมดมายืนยันว่าทุกอย่างที่เจเน็ตพูดมานั้นเป็นเรื่องจริงแต่แอนนิต้าไม่เชื่อเธอยังคิดว่าเจเน็ตพยายามจะหลอกทุกๆคนเพื่อจุดประสงค์บางอย่างรวมถึงแม่ของเธอที่จะหาข้ออ้างเพื่อขอที่อยู่ใหม่ที่ดีกว่านี้แต่การยืนยันเรื่องเหล่านี้ก็ต้องมีหลักฐานดรโกรสจะหากล้องมาเพื่ออัดวิดีโอเพื่อใช้เป็นหลักฐานส่วนพระเอกกับนางเอกจะอยู่กับครอบครัวฮอตสันเพื่อให้ทุกคนมีความสบายใจและสร้างกำลังใจให้กับคนในครอบครัวพระเอกพยายามจะเปิดแผ่นเสียงและเล่นกีตาร์เพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้กำลังใจที่ดีจะสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตวิญญาณของพวกเขาและช่วยต่อสู้กับวิญญาณร้ายได้ตอนนี้ทุกๆคนเริ่มกลับมามีความสุขอีกครั้งดรโกรสได้กล้องถ่ายวิดีโอมาจากพรรคพวกของเขาทีมงานก็เริ่มเข้ามาติดตั้งกล้องเพื่อถ่ายหลักฐานไปขออนุญาตโบสถ์ให้ทำพิธีไล่ผีพวกเขาติดตั้งในทุกๆห้องทุกๆมุมเพื่อให้ได้หลักฐานที่ชัดเจนเจเน็ตสงสัยว่าทำไมพระเอกถึงต้องมาช่วยเหลือพวกเธอนั่นก็คงเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่อยากจะให้ช่วยคนที่สมควรได้รับความช่วยเหลือพระเอกยังช่วยซ่อมของในบ้านของครอบครัวฮอตสันอีกด้วยและเขาก็ลงไปช่วยซ่อมเครื่องซักผ้าที่อยู่ชั้นใต้ดินในระหว่างนั้นเพ็กกี้ก็ลงไปด้านล่างกับพระเอกที่ชั้นใต้ดินในนั้นมีท่อน้ำรั่วที่จะให้พระเอกต้องจัดการเขาจึงลุยน้ำลงไปซ่อมท่อน้ำแต่เหมือนว่ามีใครอยู่ด้านหลังเขาพอหันกลับไปก็ไม่พบใครเพ็กกี้เธอพยายามจะไปบอกเขาเพราะเธอก็เห็นว่ามีใครอยู่ด้านหลังพระเอกเหมือนกันแต่เมื่อเธอมองลงไปในน้ำก็เจอกับผีชายแก่และเขาก็ดึงเธอเพื่อให้จมน้ำเธอพยายามต่อสู้แต่พระเอกมาช่วยไว้ได้ทันเมื่อขึ้นจากน้ำได้เธอก็พบว่าตัวเองนั้นมีรอยกัดเหมือนกับเจเน็ตที่โดนไปก่อนหน้านี้ในตอนนั้นพระเอกรู้สึกว่ามีอะไรร่วงไปในน้ำพอเขางมดูก็พบว่าเป็นฟันปลอมที่เข้ากันได้ดีเมื่อเอามาเทียบกับรอยกัดตรงแขนของเพ็กกี้เจเน็ตมองเห็นอะไรบางอย่างในห้องครัวแต่ไม่มีใครเห็นกับเธอจอนนี่จึงเดินไปดูเขาเห็นว่ามีมีดปักอยู่บนโต๊ะจำนวนมากและเจเน็ตก็พุ่งมาจับมีดเอาไว้เพื่อจะทำร้ายจอนนี่ประตูห้องครัวปิดล็อกทุกๆคนต่างรีบวิ่งมาเพื่อช่วยจอนนี่เมื่อพังประตูเข้าไปได้ก็พบกับจอนนี่ที่ซ่อนตัวอยู่ในตู้แต่ไม่พบเจเน็ตเธอหายตัวไปแล้วแฮร์รี่ผู้ช่วยของดรโกสที่มีกล้องถ่ายวิดีโอเขามีเครื่องตรวจจับพลังงานที่ถือไว้ติดตัวอยู่ตลอดเขาจับสัญญาณของพลังงานได้และเมื่อเปิดประตูตู้ไฟออกก็เจอกับเจเน็ตที่อยู่ในตู้นั้นเธอโดนปีศาจสิงร่างแต่ว่าเธอเข้าไปอยู่ในท่าทางแบบนั้นในตู้ไฟได้อย่างไรนี่คงเป็นพลังของปีศาจอีกเช่นกันแอนนิต้ามาถึงที่บ้านฮอตสันในตอนนั้นเธอบอกว่ามีหลักฐานเรื่องที่เจเน็ตแกล้งทำว่าผีเข้าและเป็นวิดีโอที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ในวิดีโอนั้นก็เป็นเจเน็ตที่พยายามสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมาทั้งการโยนจานให้แตกดัดมีดให้โค้งงอคว่ำโต๊ะกินข้าวพระเอกและนางเอกก็เห็นวิดีโอนั้นเช่นกันถึงแม้อยากจะช่วยแต่วิดีโอนั้นมันก็แสดงหลักฐานว่าเจเน็ตนั้นกุเรื่องขึ้นมาถ้าโบสถ์เห็นก็คงจบเห่กันหมดพวกเขาจึงต้องแยกย้ายนั่นทำให้เพ็กกี้เสียใจมากที่ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอพระเอกกับนางเอกอยากจะช่วยเหลือครอบครัวฮอตสันเขาเชื่อว่ามีวิญญาณร้ายแต่หลักฐานที่ได้มานั้นใช้การไม่ได้ดรโกลสกับวิกพยายามขอร้องเขาให้ช่วยแต่พระเอกและนางเอกก็คงจะถูกเรียกตัวกลับเช่นกันเพราะเขาและเธอมาในฐานะผู้สังเกตการณ์และส่งต่อให้โบสถ์เท่านั้นแฮร์รี่ให้วิดีโอเทปกับพระเอกเพื่อว่าเขาจะได้ใช้ประโยชน์จากมันตอนนี้พวกเขาต้องจากกันกับครอบครัวฮอตสันแล้วนางเอกรู้สึกว่าเรื่องราวครั้งนี้ยังมีอะไรแปลกๆเธอคิดว่าสิ่งที่เจเน็ตทำนั้นมันแปลกพอดูเหมือนว่าเจเน็ตจงใจกุเรื่องต่อหน้ากล้องวิดีโอเหมือนอยากจะให้พระเอกและนางเอกรีบไปจากบ้านหลังนั้นเธอและเขารู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่เจอมานั้นมันเป็นของจริงที่นั่นมีปีศาจร้ายอยู่จริงๆแล้วทำไมเจเน็ตถึงต้องแกล้งกุเรื่องต่อหน้ากล้องวิดีโอ พระเอกเอาเทปที่ได้จากแฮร์รี่มาเปิดฟังอีกครั้ง เขาเริ่มสงสัยสิ่งที่ผีชายแก่พูด และเมื่อเอาเทปสองอันมาเปิดพร้อมๆกัน พวกเขาก็ได้ยินประโยคที่ว่าช่วยข้า มันไม่ปล่อยข้าไป แล้วญาณวิเศษของนางเอกก็ทำงาน นางเอกเข้าสู่นิมิตอีกครั้ง เธอไปเจอกับบิล และวิญญาณของบิลนั้นพยายามจะบอกความจริงกับนางเอกว่าเขาโดนปีศาจควบคุมเขาอยู่ เขาทำอะไรไม่ได้ แล้วก็หนีจากที่นี่ไม่ได้ด้วยเช่นกัน และปีศาจตนนั้นก็คือซาตานที่แปลงร่างเป็นปีศาจแม่ชี เพื่อทำลายศรัทธาของนางเอกและผู้คน นางเอกและพระเอกจึงรีบกลับไปบ้านของฮอตสันทันที ยังดีที่วิกยังไม่ได้กลับบ้าน ตอนนี้พวกเขาต้องรู้ชื่อของซาตานให้ได้ เพื่อใช้เพิ่มพลังและขับไล่มัน ซาตานเริ่มสิงร่างเจเน็ตและทำร้ายคนในครอบครัวฮอตสัน พระเอกนางเอกมาถึงที่บ้านนั่นพอดี พวกเขาพยายามหาทางเข้าไปในบ้าน แต่ซาตานก็พยายามขัดขวางเอาไว้ พระเอกเข้าไปในบ้านได้ แต่ซาตานปิดประตูขังเอาไว้อีก นางเอกเป็นห่วงเขามาก เธอกลัวว่าเขาจะตายจากนิมิตของเธอที่เคยมองเห็น แต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ต้องรีบไปช่วยเจเน็ต ถึงจะเข้าไปในบ้านได้ แต่เขาก็โดนซาตานทำแก๊สพุ่งใส่หน้าเขา ตอนนี้ตาเขาเริ่มมองไม่ค่อยชัด เขาเริ่มคลำทางไปเพื่อหาเจเน็ต ทางด้านนอกบ้านวิกก็พยายามพังบ้านเข้าไปเช่นกัน นางเอกเริ่มปะติดปะต่อเรื่อง เธอจะต้องไปหาคัมภีร์ไบเบิลเพื่อหาชื่อของซาตาน ตอนนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาที่ต้นไม้หน้าบ้าน ต้นไม้นั้นฉีกขาดเหลือปลายแหลมเอาไว้ นางเอกเห็นดังนั้นก็รู้ทันที เพราะนิมิตของเธอเห็นว่าพระเอกนั้นโดนไม้แหลมแทงจากด้านหลัง ตอนนี้เธอต้องรีบไปช่วยเขาให้ได้ วิกพังประตูบ้านได้แล้ว นางเอกก็รีบเข้าไปทันที พระเอกที่อยู่ในบ้านเจอกับเจเน็ตแล้วเช่นกัน ซาตานกำลังควบคุมร่างของเจเน็ตให้กระโดดลงไปเพื่อให้ไม้แหลมแทงตัวเธอ แต่ว่าพระเอกก็ดึงตัวของเจเน็ตเอาไว้ได้ ในห้องนั้นเขาเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ซาตานก็อยู่ที่ห้องนั้นด้วยเช่นกัน นางเอกที่ขึ้นมาถึงห้องก็โดนซาตานใช้พลังเพื่อจะจัดการเธอ แต่นางเอกเรียกชื่อของซาตานได้ถูกต้อง และนั่นทำให้เธอมีพลังเหนือซาตาน เธอสามารถส่งซาตานไปลงนรกอีกครั้งจนได้ พระเอกก็ดึงเจเน็ตกลับขึ้นมาได้เช่นกัน ตอนนี้ทุกๆคนปลอดภัย พระเอกยังคงเชื่อมั่นในตัวของนางเอกเสมอ ถึงแม้จะเจอเหตุการณ์ที่เลวร้าย แต่พวกเขาจะผ่านมันไปได้ทุกๆ ครั้ง เพ็กกี้กับเจเน็ตมาขอบคุณพระเอกและนางเอก พระเอกมอบกางเขนที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เด็กให้กับเจเน็ต และขอให้เธอมอบกางเขนนี้ต่อไปให้กับใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือ พระเอกนำของอาถรรพ์กลับมาเก็บไว้ที่ห้องในบ้านของเขาอีกเช่นเคย แต่ถึงอย่างนั้นเอ็ดกับลอเรนวอเรนก็ยังมีความสุขกับการช่วยเหลือคนของพวกเขาสำหรับหนังเรื่อง The Conjuring ภาค สอง ได้รับคะแนนรีวิวจากค่ายต่างๆ ไปดังนี้นะครับ ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ จาก Rotten Tomato แปดสิบ คะแนน จากผู้ชมให้คะแนนใน Rotten Tomato แปดสิบสอง คะแนน จาก Metacritic หกสิบห้า คะแนน ข้อมูลจาก Box Office Mojo หนังลงทุนไป สี่สิบ ล้านเหรียญ หนังทำเงินไป สามร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญ ก่อนจากกันขอกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจ หากใครที่กดแล้วถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์จากพวกเรา ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ฟังเรื่องเล่าก่อนใคร ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปเราจนจบ